สวัสดีครับ ผม Ty Thanayos บุญเทพประทานครับ
ส่วนผมบอสชนะกันครับ วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวความรู้น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับประเพณีไทยที่สืบทอดกันมาช้านานนั่นก็คือหนังตะลุงนั่นเองครับ
เองครับ
หนังตะลุงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือศิลปะการแสดงประจำท้องถิ่นอย่างหนึ่งของภาคใต้ เป็นการเล่าเรื่องราวที่ผูกร้อยเป็นนิยายดำเนินเรื่องด้วยบทร้อยกรองที่ขับขานเป็นสำเนียงท้องถิ่น หรือที่เรียกกันว่าการว่าบทนั่นเองครับ
โดยประวัติความเป็นมาของหนังตะลุงนะครับ หลายๆคนคงคิดว่าหนังตะลุงเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ หนังตะลุงมีมาก่อนตั้งแต่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มีชัยชนะเหนืออียิปต์ จึงได้จัดให้มีการแสดงหนังขึ้น เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะและประกาศเกียรติคุณของพระองค์
และเขาก็ยังเชื่อว่ามหรสพการแสดงเหล่านี้มีแพร่หลายในประเทศอียิปต์มาแต่ก่อนพุทธกาล นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังกระจายไปยังประเทศอินเดีย พม่า เขมร มาเลเซีย และประเทศไทย ซึ่งสังเกตได้นะครับในเนื้อหาของหนังตะลุงที่จะมีเนื้อความเกี่ยวกับเรื่องของรามเกียรติ์หนุมาน ยักษ์ ลิง ซึ่งเรื่องราวนั้นคล้ายคลึงกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองครับ
ใช่แล้วครับคุณบอส คุณบอสรู้หรือเปล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยหนังตะลุงอ่ะเป็นที่ยอดฮิตกันมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานวัด งานบุญ งานแต่งงาน หรือแม้แต่งานศพ
เฮ้ย
เขาก็ยังแห่กันไปดูเลย แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยความสะดวกสบายทางเทคโนโลยีเริ่มเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทีวี วิทยุ ตู้เย็น เพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยสมจริง ให้ความตื่นตาตื่นใจได้มากกว่า คนก็เลยหันไปดูกันหมดเลย
และอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้หนังตะลุงเนี่ยได้รับความนิยมน้อยลง ก็เพราะว่าการจัดแสดงหนังตะลุงแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้งบประมาณเป็นอย่างมาก ไหนจะเวทีวงดนตรีปี่พาทย์กว่าจะได้จัดแสดงเนี่ยก็นั่งตบยุงรอตายไปหลายตัวเลยครับ
ซึ่งต่างจากภาพยนตร์นะครับที่ใช้งบประมาณน้อยกว่าในการฉาย อีกทั้งยังสะดวกรวดเร็วอีกด้วย
โอ้โหถูกต้อง แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับผมหนังตะลุงก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะฮะ เพราะว่าก็ยังคงมีการจัดแสดงหนังตะลุงอยู่บ้างในบางจังหวัด ซึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพวกเราเยาวชนไทยทุกๆคน ที่จะต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์นี้ไว้เพื่อให้ลูกหลานได้ภูมิใจกันต่อไปนะครับ